ฌอน ไซมอน' ลูกชายของปุ๋ย ภรณ์ทิพย์หลังจากโตเป็นหนุ่มตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าหล่อมากจ้าฌอน ไซมอน' ลูกชายของปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะ ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกไซมอนนางงามจักรวาลคนที่2ของเมืองไทยเธอคือตำนานและสัญลักษณ์ของนางงามที่รักที่ทำไม่ใช่ก็เพราะว่าสร้างภาพแต่อย่างใดนะคะปุ๋ยทำทุกอย่างแบบจริงใจและทำมาอย่างต่อเนื่องจนก่อตั้ง Angel Wing มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆรวมถึงรายการกุศลต่างๆที่เธอนั้นไปช่วยเหลือด้วยหัวใจจริงๆค่ะนั่นก็เป็นบทบาทที่เธอทำงานช่วยเหลือสังคมเรามาดูภายในชีวิตครอบครัวของเธอคนนี้เลยล่ะค่ะปุ๋ยแต่งงานกับนักธุรกิจชาวอเมริกันชื่อเฮิร์บไซมอนเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เรียกได้ว่ารวยติดอันดับมหาเศรษฐีในสหรัฐอเมริกาเลยปัจจุบันมีทายาทด้วยกันแล้วถึง2คนค่ะเป็นผู้ชายชื่อฌอน ไซมอนส่วนลูกสาวเนี่ยชื่อโซฟีไซมอนเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในวัยเรียนทั้งคู่ด้วยล่าสุดลูกชายคนโตอย่างฌอนเรียนจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วกำลังจะเข้าเรียนในระดับ high school มีภาพที่ฌอนกำลังเข้ารับประกาศนียบัตรจากทางโรงเรียนบอกได้เลยนะคะว่างานนี้เนี่ยคุณแม่ปุ๋ยปลาปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งทุกภาพทุกย่างก้าวของลูกชายขณะที่เข้ารับประกาศนียบัตรแม่ปุ๋ยนั้นนั่งชิดติดขอบเวทีถ่ายภาพและให้กำลังใจไม่ห่างหายไปไหนเลยล่ะค่ะช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับแม่ปุ๋ยและครอบครัวด้วยค่ะ